ลองต้องลอง
นี่ลองปล่อยสี่ลูกพร้อมกันเลยครับ มีแต่ยี่ห้อดังๆ พลาสติกทั้งหมด บัตเตอร์ไฟชูฟาออโต้เอ็กเซียม พลาสติก มันจะปล่อยไงเนี่ย
หนึ่งสอง
โอ้โห
เออไม่ชนไป ไม่ชนไม่ชนไม่ชน
อืม
บัตเตอร์ไฟเด้งสุดแล้ว
บัตเตอร์ไฟครับเด้ง
บัตเตอร์ไฟแล้วก็ชูโชฟา แล้วก็เอ็กเซียมไม่ก็ทาโร่ต้องทดสอบสองลูกนี้ ว่าใครนานสุด
โอโต้เอ็กเซียมครับผู้ตัดสิน
หนึ่งสอง เอ้ยไม่ได้ หนึ่งสอง เอาแล้วเอาแล้วเอ็กเซียมโนนลงไปแล้ว เรียบร้อยทอโต้เด้งกว่า
โอ้โห เท่าครับ
ทอโต้ดีกว่า
โทษเด้งกว่าครับอ๋อไม่น่าเชื่อ
ทอโต้ชูโซฟา
ลอง ตัวนี้เอาคู่ใหม่ครับพิชฟ้าโต้
หนึ่งสองสาม แล้ว มาแล้วชูโซฟาน่าจะเด้งกว่า เอ้ยไม่เอามันมีฝุ่นอีกแล้วอ่ะ ฝุ่นทำให้ตกทีเดียว
มันต๊อตเติ้ลจะนำกว่านิดหน่อย
หนึ่งสองสาม
โอ้สูสี
โอ้
สูสี
โอ้ดูดีอ่ะ